โทษที ดึกดื่นป่านนี้มารบกวนคุณ ผมแค่อยากมาเอาของของผม บ้านกับข้าวของอื่น ผมยกให้คุณ
หัวจีนเราเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเหรอ
เรายังเป็นเพื่อนกันได้ หนังสือแยกกันอยู่คุณเซ็นชื่อเสร็จก็จะเป็นหลักฐานว่าเราแยกกันอยู่1 ปีการหย่าของเราจะเป็นผลทันที
แค่ปีเดียวก็รอไม่ได้เหรอ
ในเมื่อทุกคนยื้อต่อไปก็ไม่มีความสุข สู้แยกดีกว่า
ได้ คุณจะแยกยังไง งั้นฉันจะฟ้องว่าคุณกระทำชำเราจะได้หย่ากันทันที
ได้ คุณฟ้องสิ
ยายวิเวียนนั่นดีตรงไหน ถ้าฉันฟ้องว่าคุณกระทำชำเราฉันคุณก็จะด่างพร้อยอาชีพคุณก็จะพัง
ผมต้องเห็นแก่ลูกผม ผมไม่อยากทำให้ลูกเกิดมา มีจุดด่างพร้อย เรื่องอื่นผมไม่สน ผมจะรอหนังสือหย่าจากทนายคุณ